วัดศรีรองเมือง เป็นวัดพม่าอีกวัดหนึ่งในจังหวัดลำปางที่มีความงดงามมากตั้งอยู่ที่บ้านท่าคราวน้อยตำบลสบตุ๋ยในเขตอำเภอเมืองลำปางตามประวัติความเป็นมาของวัดศรีรองเมืองนั้นกล่าวกันว่าสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยคหบดีชาวพม่าที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปางโดยใช้เวลาสร้างอยู่ประมาณ เจ็ด ปีภายในวัดนี้มีทั้งวิหารใหญ่และวิหารน้อยสำหรับวิหารน้อยนั้นมีอยู่ถึงเก้าหลังแต่ปัจจุบันวิหารน้อยเหล่านั้นปรักหักพังไปจนหมดสิ้นจึงเหลืออยู่เพียงวิหารใหญ่ ซึ่งเป็นวิหารประธานของวัดเพียงหลังเดียวสำหรับวิหารศรีรองเมืองนี้เป็นอาคารสองชั้นมีหลังคาซ้อนกันแบบพม่าส่วนที่เป็นชั้นล่างก่ออิฐถือปูนส่วนบนทำด้วยไม้พระพุทธรูปประธานประดิษฐานอยู่ที่เรือนยอดซึ่งตั้งอยู่ตรงกึ่งกลางของอาคาร วัดศรีรองเมืองเดิมมีชื่อว่าวัดทคน้อยพม่ามีพระวิหารไม้สักทองที่สวยงามที่สุดในจังหวัดลำปาง กล่าวกันว่าเหมือนวิมานของพระอินทร์ สร้างขึ้นในช่วงสมัยรัชกาลที่ ห้า ใช้เวลาสร้างถึง เจ็ด ปีวัดศรีรองเมือง กำเนิดในดินแดนที่เมื่อก่อนเต็มไปด้วยป่าสัก ภายในมีศิลปะพม่าที่น่าสนใจคือ วิหารที่มีหลังคาซ้อนกันเป็นชั้นๆ ภายในมีเสาที่โดดเด่นเสาทุกต้นของวิหาร มีการใช้กระจกสลับสีลวดลายทองตั้งแต่โคนเสาจนถึงปลายเสา บางส่วนของจั่วหลังคาได้ถอดแบบมาจากปราสาทเมืองมันทะเล วัดศรีรองเมืองเป็นฝีมือของช่างชาวพม่าจากเมืองมันทะเล เดิมภายในวัดศรีรองเมืองมีทั้งวิหารใหญ่และวิหารน้อย สำหรับวิหารน้อยนั้นมีอยู่ถึงเก้าหลัง แต่ปัจจุบันวิหารน้อยเหล่านั้นปรักหักพังไปจนหมดสิ้น จึงเหลืออยู่เพียงวิหารใหญ่ซึ่งเป็นวิหารประธานของวัดเพียงหลังเดียว ตามประวัติความเป็นมาของวัดศรีรองเมือง สร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด โดยคหบดีชาวพม่าที่เข้ามาทำไม้ในเมืองลำปาง ของบริษัทบอมเมเบอร์มาในสมัยนั้นลำปางเป็นศูนย์กลางการค้าขายและการทำป่าไม้ เหตุที่มีอาชีพตัดไม้โค่นต้นไม้ในป่า จึงได้สร้างวัดศรีรองเมืองนี้ได้เพื่อเป็นที่พึ่งทางจิตใจ ขอขมาต่อธรรมชาติอีกทั้งเพื่ออธิษฐานขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในป่าคุ้มครอง ที่ตั้งอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง รวบรวมข้อมูลโดย นางสาวปวีณาวงศ์ประมวล นักศึกษาชั้นปีที่ สาม คณะศิลปศาสตร์สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี นักศึกษาฝึกงานที่บริษัท Magic On Tour จำกัด ช่วงเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จัดทำโดย บริษัท Magic On Tour จำกัด